ใจไหม
สายรายงานว่าเขาตายแล้ว แต่ CIA
เขาบอกว่าตอนนี้ธรรมชาติกำลังทำความสะอาดโลกของเราอยู่
ระวังหนี้สิน
คนผลิต
ระวังอยู่ทุกวัน
เครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างก็ไม่ผลิต
แฟนคลับของฉัน
คุณกับผมแยกออกแต่หล่อนแยกไม่ออกระหว่างชื่อ
คน ก็ไม่ออกจากบ้าน
เป็นพระคุณมากที่
มันก็สะอาดขึ้น
เราตามเบาะแสเรื่องที่
ไงเอลิส
เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างก็หยุดผลิต
สวัสดีค่ะท่านนายพล
ยินดีที่ได้พบอีก
ฝุ่นที่เราเคยเจอกันทุกวัน
ขอโทษค่ะเบาะแสของที่ดินมีน้ำหนัก
ก็ ไม่มีไม่ได้เจอเพราะเราอยู่แต่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่ฮับบัตเป็นเกียรติ
นี่เขาเรียกว่าธรรมชาติกำลังทำความสะอาดโลก หรือว่าเขากำลังเรียกคืนความ
หาเพื่อนใหม่เหรอ
สะอาด อันนี้ให้เราคิดในแง่ดี
ไม่ต้องรอผู้พิพากษา ไม่ต้องรอ2
เรา
ชั่วโมงหรือ2 นาที คนพวกนี้แยก
อย่าไปคิดในแง่ลบว่ามันไม่ดี
เข้าใจหน่อยสิ พวกนั้นน่ะเป็นมือโปรนะ
ให้คิดว่าธรรมชาติกำลัง
คุณหรือว่าคนที่เก่งกว่าคุณได้
ทำความสะอาดโลก
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับประวัติผลงานของคุณเลยนะ โอเค
โอเค แต่มันผิดกฎหมาย
ดีที่สุด
แค่เพราะว่าคุณเรียนนิติศาสตร์ภาคค่ำแล้วก็ได้เนติบัณ